ตุปุบ่ค่ะ
ตุปุ
เบิ่งดีๆเด้อ ถ้าเป็นตุปุจังซี่ เออออกออกเฮ้ยเบิ่งดีๆเฮา ออกทุกเห็ด
หากถ้าหา ตาบ่ดีก็บ่ได้กินได้พี่น้อง เออ อันนี้ ตาบ่ดีก็บ่ได้กินเบิ่ง อันนี้ มันกำลังขึ้นตะปอแตะแปะค่ะ ถ้าตาบ่ดีเขาก็บ่ได้กิน นะ
โอ้ยหอมเห็ดเด้
หอมเห็ด เพราะว่ามันกำลังเกิดอันตำๆเตี้ยๆแม่พี่น้อง ตาบ่ดีนี่บ่ได้กินมันเนี่ยมันกำลังเกิดเป็นสันๆ มันสีสีมันก็สิเข้ากับใบไม้นะ เออ ตาไม่ดีก็ไม่ได้กินมัน นี่ค่ะ มันก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าต้องต้องไปซ่าๆโอ้หนาว ต้องไปซ่าๆเจ้าค่ะเพราะว่าเนี่ยมันกำลังออกประมาณนี้ ถ้าหาบ่ดีมันมันสิบ่เห็น อืม ค่อยๆย่างเพราะว่าป่านี่มัน เออ บ่ค่อยออกหลายปานใดดอกมันมันเพิ่งฝนเพิ่งตกฝนตกแล้วประมาณอาทิตย์นึง มันจะออกผู้วูผู้วีออกแต่อันนี้ วันหยุดก็เลยมาหาได้เท่าใดก็ได้เท่านั้นเอาไปไว้แกงกินเจ้าของ พักเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันออกเป็นมูเป็นมูช่วงประมาณอีกสองอาทิตย์นะมันจะออกตุปูตุปิตุปิขึ้นเลยเยอะมาก แต่อันนี้แม่หนูนามาเก็บ เพราะว่ามาเก็บตามวันหยุดเจ้าของนะคะเพราะว่าถ้าบ่ได้มามื้อนี้ก็คือสิบ่ได้มาอีก มันบ่มีคนขับรถ ต้องค่อยๆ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 หา ย่างหา
งามที่ผู้เก็บเนาะมื้อนี้
อ่า
อันมือว่าเขาเรียกว่าหางามมันคือผู้เต้น มันบาน
เออ อันนี้
ใส่กระปุกบานเต้น เอองามงาม
งาม ดอกเห็ด
ไปเรื่อยๆก็สิพอได้อยู่แล้ว
อันนี้ก็เอาดอก อันนี้มันออกก็ได้เด้อค่ะ ลอกหนังมันออกก็ได้เห็ดเบิ่ง
ตัวลอกหนังหยัง
เห็ดมักนาว
อ๋อ
อืมอันนี้เห็ดขายวน
งามงาม
ดอกไงดอกไงพักพี่ตาเบิ่ง
เออ
โอ้
สวย
ย
สวยสวย
สวยมากเลยดอกเนี้ย
อืม
อืม โอ้เอาไปแกงไล่สดกิน
จ้า แกงแซ่บ
อืมแกงไล่สดให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้เพิ่นหิวน้ำ
แกงใหม่ๆน่ะแซ่บหวานดีเด้อ
อืมแกง ใหม่ๆ
แกงใส่ซองฟิต
หวานหวาน อันนี้จะเป็นเห็ดคอนเด้อค่ะ เห็ดคอนซน ข่อยสิถ่ายคลิปรวมๆให้พวกเจ้าพอได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะเห็ดคอนซน นี่ จะออกน้ำต้นสนเบิ่งดอกมันจะเป็น จังซี่เด้อ เห็ดคอนสนอ่า ผู้ลงคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเห็ดเห็ดผึ้งหวานคอนสน เนาะ เอาไปต้มน้ำต้มน้ำแล้วก็ จากนึ่งน้ำ นึ่งน้ำแล้วเขาก็ เขย่าใส่น้ำเย็นเอาแช่ช่องฟิตไว้ถ้าผัด ผัดผัดนิ่มอร่อยหอมมากนะคะเห็ดคอนซน มันจะเป็นดอกจังซี่เด้อมันจะขึ้น ดอกมันเบิ่ง ถ้าเป็นสีน้ำตาลอมลมมันบ่คือกันอันนี้เบิ่งหน้าดอกมันเป็นจังซี่เห็ดคอนสน นะคะ พี่น้อง งามงามพี่น้อง งามหลาย นางเงียวอยู่ก็เลยพ่อดอกนี่ ต้องหาดีๆปานหา
ทางเรือเพิ่นคือบ่เสียเขาคนผม
เออ นั่งนั่งเงียวอยู่ก็เห็นพ่อวออยู่สันดิ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสามดอกนี่ เบิ่งสามดอกอยู่น้ำกัน
ผ่านมาแล้วก็ยังหาบ่เห็น
เห็นบ่ ต้องหาดีๆ ถ้าหาค่ะเออนะ
แม่เราออกเราก็ออกเป็นกลุ่มเหมือนกันนั่นล่ะ
อ่า ถ้าออกแล้วก็ออกจริง
กันอยู่ ก็ได้เสียงรถบ่ได้ไกลดอกบ่ได้ตกยาย
อืม
เสียงรถวึนวึนอยู่
มันก็ออกมาสิ
มันก็ยังยางยองยอง
มันอยู่น้ำกัน
ยังยางยองยองคือแล้ว
เออ มันอยู่น้ำกันอันนี้อันนี้ได้แค่มองนั้น ยางยองยอง โอ้ยกำลังขึ้นกำลังตะปุตะปิ เออ ต้องเบิ่งดีๆถ้าเบิ่งบ่ดีมันสิบ่เห็นเห็ด เพราะมันขึ้นพะวอเพแวะ เห็นไหม แดดกำลังออกไปในตาลาย